การที่เรา ได้มาพบกัน ก็เป็นเหตุอันหนึ่ง เป็นมูลแห่ง ที่เราจะได้พบธรรมะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ ได้ตรัสไว้ ปรากฏในพระไตรปิฎก จตุกนิบาต อังคุตตรนิกาย ว่า องค์แห่ง การที่จะเข้าสู่พระธรรม เข้าสู่อริยธรรม มีพระโสดาบันเป็นต้น มันจะต้องประกอบไปด้วย องค์สี่ประการ คือหนึ่งสัพพุริสูปสังเสวะนะ เราจะต้องพบกันซะก่อน สองธรรมสวนะต้องฟัง ต้องมีการฟัง สาม ต้องมนสิการ คือเก็บไว้ในใจสี่ปฏิปติ ลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ สี่อย่างนี้ นี่เป็นองค์ของพระโสดาบันคือองค์ที่จะเข้าไปสู่กระแสแห่งพระธรรม พระอริยเจ้าทุกพระองค์ต้องประกอบด้วย คุณธรรมทั้งสี่ประการนี้คือสัพพุริสูปสังเสวะ อย่าง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหนีจากพระพุทธเจ้าแล้วนี่น้ำใจแห่งผู้นักปราชญ์ พระองค์เหมือนน้ำที่ตกลงมาจากสูงน้ำใจของผู้สูง ย่อมไปที่ต่ำ พระพุทธองค์เหมือนกัน ถึงแม้ว่าปัญจวัคคีย์จะหนีไปแต่พระองค์ก็ไม่แคร์อันนี้เป็นคุณธรรมที่เขาไม่รู้ ปัญจวัคคีย์หนา และอวิชชาห้อมหู เขาได้แสดงธรรมจักรอัญญากุณยะได้รู้ และได้ดวงตาเห็นธรรม ต่อไปก็ วัปปมหานามะก็ได้บรรลุธรรมไปอันนี้สัพพุริสูปสังเสวะการพบปะกันนั่นน่ะเนี่ยการที่มาประชุมสัมมนากันอย่างสำนักเรา มาจาก นานาประเทศอันนี้จะเป็นเหตุอันหนึ่งที่เราจะเข้าสู่กระแสแห่งพระธรรมนี่ประการที่หนึ่งการพบปะสัพพุริสูปสังเสวะประการที่สอง ธรรมสมณะมันจะเป็นต้องฟังการฟัง อย่างพระสารีบุตร อยู่ข้างหลังพระพุทธองค์ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสแสดงธรรมให้แก่พระอัคคเวสนาคต ที่ถ้ำสัตบรรณคูหาที่เขาคิชกุฏพระองค์ก็แสดงธรรม แล้วพระสารีบุตรก็ได้ฟัง ดู ได้บรรลุธรรมเลย ได้บรรลุอรหันต์พระสารีบุตร ซึ่งมี ปัญญามาก แต่ก็ได้บรรลุในการฟังธรรมสมณะเนี่ยหลายในพระพุทธองค์เทศนาภิกขเวดูกลาภิกษุทั้งหลายการฟังมีความสำคัญมาก ในชีวิตของ นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายนี่ประการที่สองและประการที่สาม มนสิการมนสิการนี้เป็นเจตสิกอันหนึ่งตัวสตินี่มนสิการเนี่ยเป็นตัวเจตสิกเกิดกับใจ ต้องเก็บฟัง มนสิการพิจารณานี่เป็นมนสิการปฏิปติข้อที่สี่ ลงมือทำ ที่เราเจริญวิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานทั้งสี่นี้เป็นการถูกต้องที่พระองค์ทรงตรัส อันพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่เดิน มาแล้วเข้าสู่พระนิพพานมากมาย ทั้ง28พระองค์และอัครสาวกซ้ายขวาพระอรหันต์ทั้งหลายได้ปฏิบัติมาแล้วครับ เขาปฏิปติคือสติปัฏฐานทั้งสี่ เป็นที่รวมแห่ง คำสอนทั้งหมด พระพุทธเจ้าทั้งหลายเยเนวะยันตินิพพานังพุทธาเตสัญจสาวกา เอกายเนนะมัคเคนะสติปัฏฐานะสัญญินา พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อัครสาวกซ้ายขวาพระอรหันต์ทั้งหลายได้ดำเนินไปแล้วสู่มรรคผลนิพพานด้วยทางเส้นใด ทางเส้นนั้นคือสติปัฏฐานทั้งสี่ดังนี้ เพราะฉะนั้นหมู่พวกเราจะต้องเดินนี้ต่อเดินต่อไป ไม่ถอย แล้วต่อไปนี้เราก็จะได้ กราบสติปัฏฐานก่อน และเดินจงกรมต่อไปณบัดนี้